วันนี้เราจะพาทุกท่านบินข้ามฟ้ามาชมจังหวัดร้อยเอ็ด ถิ่นทุ่งกุลาร้องไห้ แหล่งกำเนิดข้าวหอมมะลิพันธุ์เด็ด ของดีเมืองสิบเอ็ดประตูครับ แต่ครั้งนี้เราจะยังอยู่กับความงดงามของวัดที่สวย ขึ้นชื่อ น่าชม และชวนให้ไปกราบสักการะบูชากันครับ เริ่มออกจากตัวเมืองถึง แปดสิบ กิโลเพื่อกราบสักการะพระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคล วัดผาน้ำทิพย์ประสิทธิวราราม ตำบลน้ำย้อย อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ซึ่งองค์พระเจดีย์นี้เองได้ถูกสร้างในเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อยเอ็ด ไร่ มีความกว้าง ความยาว และความสูงถึง หนึ่งร้อยเอ็ด เมตรครับ โดยพระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคลแห่งนี้ครับ สร้างขึ้นเพื่อสรรเสริญคุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เป็นที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน อีกทั้งยังมีรูปเหมือนพระเถรานุเถระทั่วภาคอีสานครับ จำนวนกว่า หนึ่งร้อยเอ็ด รูปที่แกะสลักด้วยหินอ่อนอย่างประณีตและงดงามครับ บนชั้นสูงสุดนะครับ จะเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระบรมสารีริกธาตุที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากครับ จากที่เราได้เห็นครับ พระเจดีย์จะมีทั้งหมด เก้า องค์ คือองค์ใหญ่ที่ภายในมีทั้งหมด ห้า ชั้นครับ และมีอีก แปด องค์เล็กที่ล้อมรอบอยู่ครับ อีกทั้งยังมีส่วนประกอบของทองคำกว่า หกสิบ กิโลกรัม และนี่ก็คือศรัทธาอย่างท่วมท้นที่มีต่อพระพุทธศาสนาครับ อีกแห่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้ครับ คือพระพุทธรัตนมงคลมหามุนี ซึ่งเป็นองค์พระพุทธรูปปางประธานพร ที่สูงที่สุดในประเทศไทยครับ โดยมีความสูงถึง หกสิบเจ็ดจุดแปดห้า เมตรเลยทีเดียวครับ ที่วัดบูรพาภิรามแห่งนี้ครับ เป็นวัดที่อยู่ในเมืองจึงมีสาธุชนเข้ามาทำบุญขอพรกันอย่างไม่ขาดสายครับ อีกหนึ่งองค์พระที่มีความสำคัญและน่าสนใจครับ คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปางปฐมเทศนาครับ ที่พระองค์ทรงแสดงธรรมมาจากกัปปวัตตนสูตรแก่ปัญจวัคคีย์ครับ อย่างไรก็ตามครับแวะเวียนผ่านมาจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็อย่าลืมมากราบไหว้ขอพร พระพุทธรัตนมงคลมหามุนีกันนะครับ เจดีย์หินทรายที่วัดป่ากุงครับ เป็นพระเจดีย์ที่พระเทพวิสุทธิมงคลหลวงปู่ศรีมหาวีโร ท่านได้จำลองจากบุโรพุทโธ ณ ประเทศอินโดนีเซียให้ชาวไทยได้กราบสักการะกันครับ โดยที่เจดีย์นี้มีทรงแปดเหลี่ยม มีความกว้างและความยาวถึง หนึ่งร้อยเอ็ด เมตร ความสูงที่ หนึ่งร้อยเก้า เมตร มีขนาดใหญ่รายล้อมด้วยธรรมชาติอันร่มรื่น ณ อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เจดีย์แห่งนี้ครับถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ครบ เก้าสิบ ปีพรรษาที่ หกสิบ ของหลวงปู่ศรีมหาวีโรครับ โดยที่ด้านในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศอินเดีย เรียกว่าหนึ่งในชีวิตนี้ต้องไปให้ได้อย่างน้อยสักหนึ่งครั้งครับ
สูงจันเทินอยู่กลางเดินหน้าบึงพระลานชัย สืบสานตำนานวิหารไม้ แห่งเมืองสาเกตนคร คือหอโหวดสามสิบห้าชั้น
สูงร้อยเอ็ดเมตรเห็นแล้วสะออน
เป็นแลนด์มาร์คร้อยเอ็ดนคร ที่ครูทรงศักดิ์
คนร้อยเอ็ด
คนเฮ็ดโห บันดาลใจ
ก่อนกลับก็อย่าลืมแวะขึ้นไปชมความงามรอบเมืองร้อยเอ็ด ชมนิทรรศการแสงสีเสียงและชอบของฝากบนหอโหวดร้อยเอ็ด ที่มีการออกแบบเป็นรูปโหวดเป็นเครื่องดนตรีประจำจังหวัด มีความสูงเท่าตึก สามสิบห้า ชั้น บนความสูงจากพื้นดินกว่า หนึ่งร้อยเอ็ด เมตร เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่ควรไป และบอกเลยครับว่าใครไปร้อยเอ็ดไม่ควรพลาดครับ
อ่อนซอนเป็นตาละอ่อนซอน อ่อนซอนเป็นตาละ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับเราจะเห็นได้ว่าแต่ละพุทธสถานที่สำคัญหรือแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ จะมีการยกองค์พระพุทธรูปแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และบูรพาจารย์เอาไว้ทิศเบื้องบนอยู่เสมอครับ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเตือนใจ และเป็นการแสดงความเคารพด้วยการจัดเอาไว้ณที่จุดที่สูงที่สุดครับ ดังว่าปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง การบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นมงคลอันสูงสุดครับ